เอามาตากแดดนะคะ ร้อนมากๆเลย ร้อนมากนะคะ เดียวหรือหมูสวรรค์ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพามาทำหมูสวรรค์นะคะ หมูเนื้อแดดเดียวไว้กินเองนะคะ
เราจะหั่นเนื้อนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ หั่นให้หมดนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ เราหั่นไปเรื่อยๆนะคะ หั่นนี่ค่ะ เทคนิคง่ายๆค่ะ การหั่นหมูไม่ยากเลยนะคะ หั่นง่ายๆ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ
ค่ะเราจะมาปรุงหมักหมูนะคะ หมักหมูสวรรค์กันนะคะ เราจะมาใส่นี่ค่ะ มีเกลือนะคะ มีซีอิ๊วขาว มีงา มีน้ำตาล มีรสดี แล้วเราจะใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่ไปนะคะ ใส่รสดีนะคะ อันนี้แหละผงอร่อย อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผงอร่อยนะ ใส่น้ำซีอิ๊วนะคะ ใส่ลงไปซีอิ๊ว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล ตาลปิ๊บ ตาลปิ๊บ จะหมูสวรรค์หมูเค็มก็ไม่รู้นะคะ วันนี้อยากกินหมูสวรรค์ก็เลยจะทำกินนะคะ มีหมูไม่รู้จะกินเมนูอะไร เห็นแดดมันจัดแม่ก็เลยจัดซะทำหมูสวรรค์นี่ ให้ลูกสาว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปิ๊บ ใครจะปรุงน้ำก่อนก็ได้ หรือใส่น้ำคลุกพร้อมกันเลยก็ได้ แต่แม่ถนัดใช้คลุกพร้อมกันไปเลย ใช้งากัน ตามด้วยงานะคะ งาน้อยไปหรือเปล่า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกจนกว่าจะเข้ากันแล้วก็ไปตากแดด นี่นะคะ หน้าตาเราคลุกได้แล้ว เราจะไปตากแดดแล้วนะคะ ไปตากแดดแล้วนะคะ
ก่อนจะนำหมูไปตากแดดเรามาวางหมูให้เป็นแผ่นๆขี้หมูออก ให้เป็นแผ่นนะคะ เราจะนำไปตากแดดนะคะ ขี้หมูทุกชิ้นเลยนะคะ วางเรียงใส่ตะแกรงให้เป็นแผ่นๆค่ะ วางไปเรื่อยๆจนเต็มตะแกรงนะคะ
เราจะไปตากกันแล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเอามาตากแดดนะคะ ร้อนมากๆเลย ร้อนมากนะคะ แดดร้อนมาก เราจะมากลับเนื้อกันนะคะ อุ้ยร้อนนะ สงสัยพรุ่งนี้ต้องตากต่อแล้วยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ ตากมาได้ประมาณ 20 นาทีนะคะ มากลับก่อน ต้องกลับก่อนที่มันจะแห้งนะคะ ถ้ามันแห้งแล้วมันจะติดตะแกรงนะคะ กลับแล้วรอบสองแล้วก็ตากนานได้ค่ะ นี่ไม่ทันได้ติดตะแกรงเท่าไหร่ ติดตะแกรงแล้วมันจะแกะยาก เสร็จแล้วไปแล้วเด็ก
หน้าตาหมูสวรรค์ของเราที่ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนำไปทอดกันนะคะ เราจะทำการทอดเนื้อแดดเดียวนะคะ ก่อนทอดต้องตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆ ใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ ไม่ต้องร้อนมากนะคะ เดี๋ยวหมูจะไหม้นะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมด
นี่นะคะหมูแดดเดียวหรือหมูสวรรค์ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็น่ากินนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ